เดี๋ยวมาแล้ว
ใช่พี่วิเฮีย <laughs> โอ้ตัวนี้ไม่ช่ำเลย
ตัวอะไรครับ
<laughs> เรื่อยเรื่อยฮะฮิบิลี่ฮิบิลี่
อ๋อ
ไม่ใช่หย่อยนะอุ้ยมีเก้าวิครับเจอผม
เดี๋ยวตีวิปเปอร์
เอา เฮียกูเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
เริ่มเกมไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว
พลาด โทษโทษฮะพลาดพลาดพลาดแบบโง่ชิบหาย <laughs> เขามีเก้าวิแล้วก็มีที่แขวน เหมือนจะมีไอ้นี่ด้วยนะบาร์บีคิวอ่ะเพราะเอาเก้าวิมาไปแล้วไปแล้วมุ่งไปสองคน ไปกลางแมป
มาป่ะมาป่ะ
โอ้ยเหี้ยมามามา
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ช่ำอยู่ไอ้นี่ช่ำอยู่มีหลอกไฟด้วยเปิดเรื่อยพอดีเป๊ะ กะโดดหน้าต่าง
อ้าวแล้วมัน ยังไงคุณพืช
ผมซ่อนอยู่ในตู้อยู่กับผม
มันอยู่ไหนอยู่ในแมสเหรออธิบายดิมันทำอะไรอยู่อะ
ไอ้แมสไอ้แมสไอ้แมสมันมันวิ่งไปแล้ววิ่งไปตรงกลางแล้ว
ไปตรงกลาง
น่าจะมาน่าจะกลับมาพี่ผมมี
ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ผมมีมือถือไม่เป็นไร
ผมอยู่ผมซ่อมอยู่ในบ้านใหญ่ตอนนี้ ขึ้นมาป่ะ
อ่าผมไม่เห็นแล้วอ่ะผมซ่อนอยู่ตู้มันเลยผมไปแล้ว
เสียงหัวใจอยู่บ้านใหญ่ โอเคไปแล้ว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 
มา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 เสาเดิมมาเสาเดิมมาเสาเดิม
ไปแล้วไปแล้ว
เหี้ย อุ้ยเหี้ยโห สัตว์มึงเมนเลยปะเนี่ย
<laughs>
เปิดเรื่อย เปิดเรื่อยโหดจังวะไอ้เหี้ย มันโค้งเป็นด้วยอ่ะพี่ตัวเนี้ย
ใช่ปรับให้โค้งได้เยอะกว่าเดิม
เออมึงโดนกูหลอกไงโค้งเป็นแล้วไงอ่ะ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรช่ำเลย มันโอ้โหเหี้ย แม่งโค้งโอ้โหโคตรช่ำอ่ะเมาส์ ดี พี ไอ เก้าพันเก้า วะวะ ไอ้สัตว์แขวน ตายห่าแล้วกูไอ้เหี้ย ไปไปทางสองคนกำลังไปทางสองคนเครื่องเก่าเมื่อกี้
อืม
อ่าถ้าบ้านเล็กเป็นขวาเป็นซ้ายล่างกำลังจะไปซ้ายบน อ่าบ้านใหญ่ระวังนะฮะบ้านใหญ่
โอเค อ้าวกลับไปเหรอเสียงหัวใจหาย เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่พี่ยังอยู่ใจเย็นใจเย็น
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มองยากว่ะหินแม่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งบัง
มาแล้วมาแล้ว
เออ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 
เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
ไม่ไม่พี่มามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
คุณพืช อ๋อโอเค
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
เฮียซ้ำกูแน่
แล้วเดี๋ยวผมไปซ้ำเครื่องคุณพืชกวนตีนมันไว้
เออ
ได้ได้ได้อ่ามาอยู่ข้างล่างโดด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 
สวย กวนตีนไว้อย่าให้มันกลับหาคุณโน้ต
โดนตีไปทีนึง
เดี๋ยวรถตีธรรมดา
อ่ามาอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่
อ้าว
หลุดแล้วหลุดแล้วเอ้า
ไอ้เหี้ยมันทิ้ง
มันทิ้งผมมาผมเป็นคน ผมขอโท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดไปแล้วก็น่าจะหันกลับมาดูหน่อยว่ามันตามเปล่า
ษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลยลงลงล่างไปหาคนนิวเลย
อยู่แถวบ้านเล็กอยู่แถวบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กมาบ้านเล็กเดี๋ยวให้เพื่อนไปช่วยมาบ้านเล็ก
ปล่อยปล่อยผมอยู่บนฮุกเยอะ มันแขวนตรงกลางนะตรงกลางแมป
บ้านเล็ก
มีเพื่อนมีเพื่อนอยู่ใกล้
พืชพืชพืชมาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
มีเพื่อนอยู่ใกล้ไปเปิดเลื่อยไปบ้านเล็กเปิดเลื่อยไปบ้านเล็ก
อ่ะพืช เอากล่องไป ถือไว้ถือไว้ เฮ้ยมามามา ตามมึงไหม
ใครมันหนีลงใต้ดิน
กูก็ไม่รู้ว่ากูไม่เห็นนะกูมองหลังก็ไม่เห็นใครทั้งนั้น โอ้โหเจอแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกู
คว้าจากตู้ก็เครื่องก็ระเบิดเหรอวะ
อ่า ขึ้นมาแล้วพี่ กำลังจะไปเสาเดิม ซิ่งไปแล้วพี่ไปเสาเดิมไปเสาเดิม ไปทางบ้านใหญ่ไปทางบ้านใหญ่ทางบ้านใหญ่ไหนวะ ผมไม่เห็นละ
เจอเพื่อน
ผมดึงผมดึงพืชผมดึงพืช
ครับ
ไปเลยไปเลยฮิวเองมีห้าสิบ
ได้ได้เอากล่องไปนั่นแหละเอากล่องไป มันเล่นมันเมนเลยอ่ะยาก
ลงมาข้างล่างวะ
<laughs> ไม่เห็น เดี๋ยวผมไปดึงเพื่อนก็ได้
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมอยู่ผมอยู่ใกล้เพื่อน
เอา โอเคโอเคโอเค น่าจะมีบาร์บีคิวอ่ะแม่งเห็นอย่างเงี้ย เสาเดิมอ่ะพืช เบ็ดเมนต์ <laughs> เอาไม่ใช่โอเคไปทางไหนพืชบอกด้วยบอกด้วยไปทางไหน
เป็นอะไร ไปแล้วไปแล้ว มันจังหวะไม่เห็นน่ะมัน
ไปทางไหน
อันนี้อยู่อ่ะ
เฮ้ยอยู่อยู่กับผมอยู่กับผม
ได้ได้ผมไปดึงผมไปดึง
เฮ้ยอยู่กับเพื่อน
เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วสถานการณ์ <laughs>
เจอเพื่อนฮะเจอเพื่อน
ผมมาดึงแล้ว โช
จุกดีๆนะเพื่อนจุก
มาฮิวมา
แมวไปเลย
อ่าโอเคเนี่ยเครื่องอยู่เนี่ยปั่นนี่เลยก็ได้ โอ้โหเครื่องไวกว่ากูอีก <laughs> โอ้มีกรีดล้อ
ไม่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 เปิดกูเองเปิดกูเอง
น่าจะมา เอาเหรอ
อยู่กับผม
อ่าโอเคกูก็ได้ คือปั่นไป ผมไปดึงครับ ไล่พี่ต่อไหม
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ทิ้ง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 
พี่ไปทางไหนวะ มาเสามาครับมาเสา
ไอ้เหี้ยเต็มเต็ม
เออโอ้ผมรอดึงได้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมุมมุมด้านที่แม่งมามันไม่มีเสียงหัวใจอ่ะ
ครับครับ น่าจะตามเพื่อนไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงพี่ให้ ตามเพื่อนไป
เอาให้เสร็จเอาเครื่องให้เสร็จคุณโน้ตไม่ได้คุณพืช
เจนเจนเจนได้ได้ครับ
โอ้โหเหี้ย
ขึ้นอยู่กับการซ่อมแล้วตอนนี้
แม่ง สัตว์เอ้ยล้มไวเกินอ๋อมีแทงหลังไอ้เหี้ย พืชเครื่องนี้เสร็จมีเครื่องนี้ใกล้ๆนะ เดี๋ยวกูพาไปปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน อ๋อไม่ได้เอาพิสูจน์ตนมาไม่รู้ แย่ละเป็ดละ
ไอ้เหี้ย
พี่มีแทงหลังปะ
มีครับผมจะมาแทงหลังนั่นแหละ
โอเคโอเคผมก็ว่าอยู่ทำไมถึงยอมวิ่งไปให้โดนจิ้ม
<laughs>
หมดมุกแล้ว
ไปแล้ว
นี่นี่เครื่องนี้ตามมา ปั่นอยู่ปั่นบ้างเลย โอ้โหสวย
เป็นปวกปะเดี๋ยวมึงจะแดกไม้ให้หมดทั้งแมปเลยใช่ไหมเนี่ย ทิ้งกันนะทิ้งกันนะ
พืชมาแล้วมึงทำเครื่องระเบิด
ปึ๊บรถ
<laughs>
เออมันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง
กูพับเลยกูไม่แคร์
นี่ไง ผิดพลาดกันบ้างเดี๋ยวมึงก็รู้ว่าส่งผลยังไงเดี๋ยวก็รู้
อุ้ย
เครื่องอยู่ตรงไหนผมจะไปซ้ำ
กูจุกอยู่ ผมอยู่บ้านเล็กผมอยู่บ้านเล็ก
มีมีเพื่อนปั่นเสร็จแล้วมีเพื่อนปั่นเสร็จแล้ว
บ้านเล็กใช่ป่ะฉีกออกให้หน่อย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้พี่ตายแล้ว <laughs> ไอ้นี่มันเซียนจัด
กำ
<laughs> ไอ้เหี้ยหลอกไม่ได้เลย
เปิดประตูอยู่ครับ
ไปเลยไปเลยตายแล้ว
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เออ
เปิดเปิดเสร็จระวังนะแอบแอบก่อน
เพื่อนเพื่อนมันไม่ยอมไปอ่ะ เพื่อนไม่ยอมออกอ่ะ ช่างมันเพื่อนไม่ออกก็ช่างมัน
ระวังไปประตูไปประตูสองคนไปประตูสองคน
ออกเลย
ไปประตูสองคนไปประตูสอง
ไม่รู้ไม่รู้มันจะย่อรออะไรเหมือนกัน
เออเขาลืมบอกว่าผมเฟสสอง <laughs> เดี๋ยวรอช่วยก่อน โอ้ยกูเออเล่นเหี้ยมากเลยกู
ไว้นั่นรอดปะ
เรียบร้อย เลิฟเรียบร้อยกูพูดเลย
<laughs>
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอากูออกให้เผื่อเจอหลุม มันไปเปิดอีกประตูหนึ่ง
เอ้ย เกือบ
นี่มีจุกโชว์
อืมทีอย่างงี้มึงเสือกกูกูเหี้ยปกติตอนกูอยู่คนเดียว
เนี่ยข้ามโชว์เลย พับไหมไม่พับด้วยระวังนะไอ้ไอ้นี่หลอกเป็น
ไม่ทันเฮ้ย นึกว่าเลื่อยจะพุ่งเมื่อกี้
เออ
เอาไม่พับไม้ล่ะ
เรียบร้อยเฮีย อุตส่าห์พามันไปข้างในได้ ไม่พับ ไปโดดหน้าต่างเอาแล้วกัน หลอกว่าจะโดด
ไม่ทัน
จะโอเคเลยนะไม่ไป
โอ้โหมึง เรียบร้อยเนี่ย
ชื่นใจ
นี่ไง
เรียบร้อยเฮียไม่ออกไง
มีโอกาส มีโอกาสมาไม่มาจะไปอีกประตูหนึ่ง ถ้ามันถ้ามันดูไอคอนมันก็น่าจะเห็นว่าเออคุณพืชง้างประตูแล้วด้วย มันก็น่าจะมาอันที่แบบว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่สุด นั้นไปประตูที่โดที่คุณโอ๊ตโดนแขวน
แอบกลางแมป
คิดอะไร
เกินไป
เออเหี้ยเกมอะไร
ว่ามันไม่ได้เพราะสองเฟสที่มันให้เราแม่งโคตรมีประโยชน์เลย สองเฟสที่เสียโคตรพอดิบพอดีอะ ใครใครไม่ถึงสองเฟสยกมือ
รีบปั่นนะครับรีบปั่นผมโดนแล้ว
ครับผมตัวอะไรตัวเดิมเหรอ
วิลลี่ครับพี่วิลลี่ อุ้ยเชี่ยหลอกหลอกกูไม่ได้หรอกรอบนี้กูเซียนพอแล้ว
<laughs>
กูเซียนพอแล้วไงรอบเนี้ย ชิบหายแล้ว โอ้ล้มเลย
โดนค้อนเหรอ
<laughs> อะไรนะ
โดนค้อนฟาดเหรอ
โดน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 เลื่อยฮะไปเรื่อยอุ้ยลืมบอกขอโทษ มีบาร์บีคิวนะวิ่งไปแล้ว ไปหาคนปั่นไกลๆอะ
แสดงว่ามันไม่เห็นผมที่ปั่นอยู่ใกล้ๆ <laughs> นั่นติ
เออเดี๋ยวผมหิ้วเองก็ได้พี่ ไปปั่น
ไปป่ะไปเครื่องนี้ป่ะเครื่องที่ผมปั่นอยู่เมื่อกี้
ใจเย็นที่
ได้ได้ได้ผมไปแจกบัฟให้
จะมาวงการอะไร มันหัวใจมันเต้น
เครื่องไหนพี่
เนี่ยเครื่องกลางห้องแลบเลย
อ๋อโอเค
ผมออกไปผมก็โดนนะครับ เพื่อนจุ๊บ บอก
ปั่นเครื่องไม่ได้เหรอคุณพืช
ไม่ได้ไม่ได้ผมอยู่ข้าง killer เลยครับ
ถ้าอยู่ใกล้ฉีกฉีกไปปั่นเครื่องข้างก่อนก็ได้
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ในตู้ไงพี่ตอนนี้ผมออกมาผมโดนตี เนี่ยเดี๋ยวผมออกมามันจะเจอผมไปเจอไล่เพื่อนอยู่ก็ได้
เนี่ยก็อยู่ไว้ก่อนอยู่ไว้ก่อนถ้างั้นนะถ้าออกมาอยู่
ถ้า ถ้าเขาเล่นตรงนั้นก็ฉีกไป ถ้ากลับไปซ้ำได้ไม่เป็นไร เราต้องเรายังไม่ได้สักเครื่องเลย
นี่ไงเราได้แล้วเครื่องนึง
ไล่เพื่อน
ไปเครื่องตรงที่โดนแขวนเมื่อกี้ก็ได้คุณให้คุณโอ๊ต
ได้ได้ไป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 
แถวนี้วะเออนี่
โอ้มันจะโซนกันนะดิถ้าเกิดเอาเครื่องนี้ออก
ไม่มันมีเครื่องตรงขวาอีก
ใกล้เลย
อันนี้มันเครื่องบนถูกป่ะทาง
เอามีอีกเหรอ อ่าอ่าอ๋อมีอีกมีอีกใช่ใช่ใช่ได้ได้พี่ไป
เฮ้ยอันนี้เครื่องขวา ข้างข้างบนอ่ะมีเครื่องอีก
อืมอืม
สมมติว่าเวลามัน สมมติเขาจู้กันตรงเนี้ยแล้วพอดีเครื่องเนี้ยมันซ่อมไม่ได้ผมก็จะไปขยับไปอีกเครื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเครื่องนี้มันเสร็จใช่ป่ะ
อือฮึอือฮึ
ผมก็จะไม่ไปซ่อมอีกเครื่องนะเพราะผมเหมือนกับผมจะเว้นเว้นไว้เครื่องหนึ่งอะป้องกันการโซน
อืมอืมถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
แต่ถ้าเครื่องเครื่องห้าเครื่องสี่ผมยังไม่ค่อยคิดเรื่องโซน พอประมาณเครื่องสามแล้วผมจะเว้น จะเว้นจะข้ามไปเครื่องหนึ่งแล้วก็ไปซ่อมอีกเครื่องหนึ่งเลย ไอ้อย่างนี้เราเราลงล่างก็ได้ เพราะข้างบนมันน่าจะมีเครื่องหนึ่งเราก็ฉีกลงล่าง เฮ้ย
อ่ะสวยพืชเครื่องนั้น
อ่าฮะ
เปลี่ยนคนบอกว่าวะอ๋อไม่เปลี่ยนโอเค
ตรงนี้มีไหม
ไอ้ซ้ายมีเครื่องไหม ซ้ายไม่มีแสดงว่าอยู่ตรงกลางอะดิ
ไม่มีฮะ
ไอ้ยอยู่ในห้องน้ำแน่เลยเดี๋ยวนะ มีวะ ห้องสมุดปะ นี่นี่เครื่องอยู่นี่พี่
ได้กี่คน
โอ้โหคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเดียวก็ได้
ผมปัดแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปดูห้องสมุดก่อน ห้องสมุดไม่มีเครื่อง มันน่าจะนับเครื่องนั้นนั่นแหละเป็นห้องสมุดต้องข้ามมาฝั่งห้องน้ำเลยฮะถึงจะมีเครื่อง นี่ไงเจอคุณพืช
เจนบอก มึงบอกพวกกูให้ชื่นใจดิปั่นกันไม่กี่เครื่อง
<laughs> เยอะอยู่ ได้มาแล้ว
ใครโดนไล่
<laughs> ไล่ผม
ไล่พี่เปอร์แบบว่า
อ่าพืชใช้พืชหรือกูกูไกลมากเลย
ก็ใกล้กันนะกูไม่กันนะมึงจะไปหรือกูไปอะพูดมาเลย
กูไปกูไป เฝ้าเหรอพี่ไล่ไหม
อยู่อยู่ที่ผมอยู่ที่ผม เฮ้ยกลับมาฮุก
แต่เอ้ย
ซ่อมเครื่องพี่โบ๊ทอยู่นี่
อ่าไอ้เฮียช่วยไม่ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยช่วยฉีกฉีกไปเลยฮะ
มันมันเห็นผมมันเห็นผม
อะไรป่ะอะไรป่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้พี่เฮ้ยไล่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  ไล่ไม่สุดไล่ไม่สุดระวังไล่ไม่สุดกลับไปกลับไป
ครับผม
อ่าไอ้เฮียเอ้ยมึงเล่นอย่างนี้อีกแล้ว
ดักดักอยู่มันดักอยู่
ผมมาด้านข้างอีกฝั่ง
กลับไปฮุก ใครโดนวะ
ผมช่วยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกเฟสผมช่วยก่อน
อ่าฮะ
เขาใกล้ตกแล้ว
ถ้ามีไฟฉายนี่แม่งโดนผมเลยเนี่ยตรงนี้
เหมือนจะตามเพื่อนนะใช่ตามเพื่อนตามคนเจ็บ รีบดึงเลยพี่เดี๋ยวผมหนี
อ่าฮะ
เอ่อนี่ก็ได้พี่ตรงเนี้ย คิวได้ไม้เซฟ มีสองแผ่นเลย
เออ คุณโรไม่ต้องซ่อมนะไปแอบ
โอเค
เครื่องอยู่ตรงไหนคุณพืชบอกบอกตำแหน่งให้หน่อย
เครื่องเดิมเครื่องเดิมมาพี่เปอร์
เครื่องเดิมน่าจะอยู่ทางขวาว่ะ
ตามอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูคุณคุณพืช
ใช่ปะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไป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 
พี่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 พับ
เดี๋ยวผมพับ safe ให้ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวพับ safe ให้
โอ้ย thank you ครับ ผมอยู่ใกล้ประตูนะ
โอ้โหเกือบเฉียวหลังไปนิดเดียว
พี่เปอร์มันทิ้งนะ โอเคผมเปิดนะผมเปิดประตูฝั่งเครื่องเสร็จ
นี่มึงนี่มึงเป็นเลื่อยหรือปวกเนี่ยมึงกินไม้หมดทุกแผ่นเลย
เปอร์ตามไหมหรือว่าหลุด
ตามอยู่ครับตามอยู่ครับ
ผมเปิดประตูอยู่โอเค
ประเด็นคือผมไม่ได้มองประตูเลยเกียร์โคตรพลาดเลย
ขึ้นไปดู ไปดูข้างหน้าหน่อย ประตูฝั่งเครื่องเสร็จอะพี่ ฝั่งเดียวเครื่องเสร็จเลย
อ่ะฮะ ประตูฝั่งเครื่องเสร็จ ขวาปะวะ ใช่ป่ะใช่อันนี้ป่ะเปิดเลยคุณพืชเปิดเลย
ไปเลยไปเลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ออกเลยออกเลยมันเลื่อยมันเลื่อยทีเดียวล้ม โอ้โห
เอ้ย วินาทีสุดท้ายจริงๆ
ไม่รู้จะหลบทางไหนแล้วพุ่งเข้าเส้นแม่ง เอาไว้ปิดเกมดีไว้วันนี้ ว่าแต่เพื่อนเราในเน็ตอีกคนหนึ่งใครนะ
ออกได้พี่ออกได้เหมือนกันเพื่อนเราก็ออก
อ๋อโอเค จี จี
เออ
เนี่ยมึงส่ง killer ธรรมดาอย่างนี้มาบ้าง ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเลี้ยวเลี้ยวแม่งเก้าสิบองศาเลยตัวที่เราเจอ
ส่งสแมน
โอ้โหจุกอย่างยาก
ส่งเป็นไอสไตล์